จ้งพนักงานเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับว่าบริษัทนั้นจะชะลอการจ้างงานในปีนี้ นอกจากนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับทาง Snap Inc. ยังได้เปิดเผยถึงผลประกอบการที่น่าผิดหวังครับและได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่กำลังอ่อนแอในขณะนี้นะฮะ และบริษัทปฏิเสธที่จะเปิดเผยคาดการณ์แนวโน้มการเติบโตเนื่องจากมีหลากหลายปัจจัยที่สร้างความท้าทายครับ ทาง Snap Inc. ได้เปิดเผยรายได้ในไตรมาสที่ 2 นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,110 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดการณ์เอาไว้ครับ และตัวเลขขาดทุนต่อหุ้นนั้นก็อยู่ที่ 2 เซนต์นะครับมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ถึง 1 เซนต์ ก่อนหน้านี้นะครับบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีคริปโตเคอเรนซีและบริษัทด้านการเงินทั่วโลกนะฮะก็มีการประกาศปลดพนักงานเป็นระยะ รวมไปถึงชะลอการจ้างงานใหม่เนื่องจากเศรษฐกิจโลกนั้นกำลังชะลอตัวลง เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้น อัตราเงินเฟ้อก็สูงขึ้น และวิกฤตพลังงานในยุโรปก็ส่งผลให้ราคาพลังงานสูงขึ้นครับ ในรายงานยังระบุนะครับว่าคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก CEO ของบริษัท Meta Platform ได้แจ้งให้พนักงานทราบเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ถึงแผนการปรับลดอัตราการจ้างงานในตำแหน่งวิศวกรลงอย่างน้อย30%สำหรับปีนี้ และเตือนให้เตรียมรับมือกับเศรษฐกิจขาลงที่รุนแรงครับ